อ้าว เกิดคนเดียวอ้าวนี่ไงลุง
อ๋อนี่ไง
ไปไหนดี
นี่ไงหน้าเราเลย
นี่ไง
<coughs> เฮ้ย
อ่า
ด็อกเตอร์อีกแล้ว
ทำไมเขามาเล่นกันเจอแต่ด็อกเตอร์วะ ฮะ
เกือบพลาด อุ้ย เฮ้ย ทำไมลูกศรมันกระตุกอย่างนั้นวะ
ฮะ
ไอ้ทักษะ
อ๋อ
ทำไมมัน บักมาเหมือนกันวะดูนะ โชคดีเพื่อน
ตอนแรกเขาว่าเสียงรถเบานะตอนนี้แม่งปวดหูหนักกว่าเกมอีก <laughs> เอ๊ะ
เกมดังกว่าเหรอ อ๋อใครเนี่ย
เกมไวกว่า ไม่ทันแล้วไอ้นาย
ไปทางไหนได้วะ
ฝั่งนู้นมันมีโจรอยู่อะโจรอยู่กับฉัน ไปนู่นไปนู่น
ไอ้นั่นหัวจะแตกแล้วโดนรัวๆเลย
เออเฮ้ยนี่ไงสามคนพอดีเลยกับดาวาย ไอ้นั่นไหวไหมนั่น
<laughs> ได้ยินเสียงมันแล้วสงสารนะ <laughs> จะเป็นบ้าอยู่แล้ว
เป็นบ้าแล้วนะไอ้นั่น
<coughs> เอาอีกอะ แต่มันก็ยังไม่โดนตีนะ ถือว่านานอยู่นะเนี่ย
อืม จุกนานอยู่นะ
ดูมันร้อง เดี๋ยว มึงโดนนานแล้ว เอาโดนแล้วหนึ่งแผล
เออ
สงสารฆาตกรเลย
เออเพ่งจุกนานอยู่นะไอ้นี่ แสดงว่าจุกเป็นเขาจุกไม่เคยเป็นหรอกแป๊บเดียวเขาก็ล้มอ่ะ
เหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ยทำไมฆาตกรวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเครื่องอยู่นี่ นี่ไงข้างบ้านข้างบ้าน บ้านไหนวะ
แป๊บหนึ่งนะเพราะเขาหลบในตู้แป๊บเบาเสียงก่อน
ข้างเมืองเหรอโรงเมืองเหรอคืออะไรวะ
เอาเพื่อน
โอ้ไปสองเครื่องแล้วนะ
รอ
เนี่ยเครื่องหนึ่งข้างเมืองอ่ะเห็นไหม
เครื่องหนึ่งข้างเหมืองเหมืองไหน
เอ้า ถอดปลั๊กเลย
อ้าวจักฟังนี้เลย
อะไรอ่ะ ฆาตกรหัวเสียเลย
อ้า ไม่ ไม่
<laughs> ไม่
กูอะโดนก่อนเลย
เดี๋ยวชักปลั๊กหนีตามมันนะฆาตกรไม่ได้แต้มเลยหัวเสีย
เออ เอ้ามันอยู่ไหนวะ
โอ้โหสายเนี่ย ได้ทั้งสองเครื่อง เฮ้ย
เขาแอบในตู้ เขาแอบในตู้
จะได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วนะรอดเหรอ
เขาแอบในตู้ไม่เห็นเขา เฮ้ยแต่ฆาตกรแม่งเน็ตไม่ดีแน่ๆเลย
ได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยเขาอยู่ในตู้ เอา ฆาตกรไม่เห็นเขาเฉยขนาดเขาหลบในตู้แบบเสียงดังๆไม่ยังได้ยินเลย
เฮ้ยแล้วมันพ่นสายไฟรัวๆเลยนะ อุ้ยน่าโดนแล้วคนหนึ่ง
เห็นแม่ง วิ่งผ่านตู้ได้นะ
เอ้ยมันอยู่แถวเขาอ่ะอยู่ไหนวะ
เออใช่ใช่ไปแล้ว
อุ้ยใครไม่แอบในเมืองเหมืองไปละ อืม
ก็เห็นเครื่องฝั่งนู้นมีอยู่เครื่องนึง
เอ้ยใครเนี่ยช็อกโกแลตเออมาปั่นเครื่องนี้
อ๋อนี่ไง โอ้รู้งี้ไม่น่าซ่อมเอ้ยไม่น่านี่หรอกเขามีอะดรีนาลีนนี่หว่า
<laughs> อ้าวโดนละคนหนึ่ง จะเสร็จแล้วเนี่ยที่ตายสงสารอ๋อนี่ไงท่อนี่ไงสามคนก็เจอท่อแล้ว
ไหนอ๋อนี่ไง
เนี่ยข้างๆเลยมันโผล่มาตลอดเลยหรือเปล่า
ไม่มีกุญแจ
ก็ ก็อย่างน้อยมันก็ให้เห็นตอนต้นเกม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเสร็จอย่าเพิ่งเสร็จอย่าเพิ่งเสร็จเขาขอไปประตูก่อน
โอเค เดี๋ยวไปช่วย
ประตู
ไปช่วย ไปช่วยไอ้นั่นก่อนดีไหม
ออก
แล้วค่อยปั่นให้เสร็จหรือเปล่า
ซ่อมเสร็จเลยซ่อมเสร็จเลยซ่อมเสร็จเลย
เนาะ
ซ่อมเสร็จเลยซ่อมเสร็จเลย
เจอถึงประตูแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ถึงหรอกแต่ว่าแบบมันจะนี่ไงเดี๋ยวมันมา
อยู่ประตูยังอยู่ประตูยัง
ยังหาประตูไม่เจอเลย
เออ
เอ้ยเพื่อนมีแทงหลัง
เอ้า เออ
เอาเลยเอาเลย
อู้อยู่นู่นหมดเลย
เฮ้ยเขาอยู่ตรงมัน
อ๋อนี่เขาอยู่ข้างประตูเลยเนี่ยว่ะ
เออ เออโอเคงั้นเน็ตเขาไปหาเน็ต เขาไม่มาแม่งมารับประตูนี่
วิ่งมาตั้งไกลแม่งอยู่ข้างๆเลย
เออวิ่งเขาวิ่งอ้อมมันเลยไงไม่รู้มันมาแล้วมามามา รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดเปิดเลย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 
เอาให้ใกล้เสร็จก่อนไหม
เออ99ก่อนก็ได้รอไปช่วยเพื่อนเพื่อนมันเจ็บอยู่ ไปนู่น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 
กี่คนอยู่เนี่ยวะ
ไอเนี่ยมันจุกกันนานจังวะ
อ๋ออยู่นู่น
โอเคเดี๋ยวเขาไปเปิดประตูนี้
โอเคไป99ประตูนู้นเนาะ
เออเน็ตรอเพื่อนไว้รอเพื่อนไว้รอให้เพื่อนไว้
ทำไมฆาตกรตีไม่โดนหรอ
เออมันตีวืดบ่อยอยู่นะแล้วแบบเหมือนฆาตกรใหม่
โอเคเปิดประตูแล้ว อ้ายอย่าทำไรหนู
<laughs>
เอ้าค้าง
ลุง ลุงไปลุง
โอ้ไม่
ออก
ฟอร์มเยอะ
ลุง
<laughs> ไปแล้ว
วอร์มเยอะเหลือเกิน
อยู่ไหนนี่
ออกแล้ว
อ้าวออกแล้ว
อ๋อเขาอยู่คนเดียว เขาอยู่เล้าหมูนะ
เขาอยู่แถวบ้านเล็ก
เขาจะบอกว่ามันอยู่แถวเขา
อ๋อดี
มันอยู่เล้าหมูมันไปแล้ว
มันนี่ใคร
นี่ฆาตกร
อุ้ย เฮ้ย โอ้โหเห็นละตัวอะไร
ตัวอะไร น้องลิน
<laughs> ใช้ซันซิลสูตรอะไรคะ
น้องลินน่ะสิ
<laughs>
เอ้ยมันอย่างเกลียดน้องลินเลยเด้อแบบมันมีครั้งหนึ่งอ่ะแม่งมาแบบขึ้นมาชั้นสองอ่ะแล้วแบบตกใจมากอ่ะตอนนั้นอ่ะคือมันโผล่แบบบึ๊บเลยแม่งไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูสาปัดดีๆ ตกใจหมด
อืม เขาอยู่เล้าหมูนะ
เขาอยู่บ้านเล็กเครื่องที่ระเบิดเมื่อกี้
โอ้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
อืม
อ๋อแตกหนึ่ง โอ้มันกำลังมาทางนี้แน่
มันวาร์ปไปแล้ว
ๆจะเจอกูไหม
ไปช่วยเพื่อนนะเขาซ่อมจะเสร็จแล้ว
ไม่เจอเขา
ตี โอเค
ไปแล้ว
มันไปแล้ว โอ้วิ่งผมตั้งไปเลยเฮีย
ของก็ดี
เฮ้ย นั่นมันโทเทมนี่นะ
แบบเห็นเครื่องไหนอยู่ใกล้ๆกันแล้วอยากปั่นให้เครื่องใกล้ๆให้เสร็จแล้วแม่ง คุมโซนอีกชิบหาย
ใช่ มันอยู่แถวเขา มันไปแล้ว เสียงแม่งน่ากลัวสัตว์
อ๋อ
อ้าว
ไอ้นั่น
ล้มใกล้ๆกูเลย
เออ เขาจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปช่วย ถ้าเครื่องนี้เสร็จนะ
อืม เขารอช่วยเพื่อนดีกว่าเขาอยู่ใกล้
อ้าวโอเคได้
มันมาแล้ว เฮ้ยมันไปหาฆาตกรทำไม
ใคร
เพื่อน เพื่อนมันไปหาฆาตกรเฉยวิ่งไปหามันเฉย
มันจะไอ้นี่หรือเปล่ามันคิดว่ามันอันติอยู่หรือเปล่าผีอ่ะมันเลยแบบจะเดินสวน
เออ เออไม่แบบเดินไปหามันเลย
มันอาจจะแบบ200 IQ ก็ได้
ของว่าไอคิว แม่งเก็บรายละเอียดมากเลยเนี่ย
เอ้ยแม่งมาทางนี้เชี่ยไปแล้วกู
เสียงหมูแม่งก็เอามา
อ้า อ้า
ยังไม่โดนยังไม่โดนใจเย็น
เฮ้ยแทงให้ไอ้หนุ่มไปเลย โอ้ชิต มาจริงๆก็มานี่แอบในตู้ต่อหน้าเลย
สตันได้ไหม ระวังมันเปิดก่อนนะ
อ้าวมันไม่ตามอ่ะโอ้แย่อยู่
โอ้เดอะวายตายแล้ว
จะตายตามคือกัน
มาเล้าหมูมาเล้าหมู
อ
ต้นไม้หมูอ่ะ
ยู่เล้าหมูน่ะอยู่ข้างในเนี่ย
อยู่ข้างในเขาอยู่ซ่อมเครื่องอยู่เห็นไหม มีเครื่องอยู่
เดี๋ยวค่อยเอาให้นั่นตายแล้วเหรอวะ
เออตายแล้ว ฟองอยู่
อ๋อซ่อมเครื่องอยู่ใช่ไหม
เออ
เห็นละ
โอเคหาเครื่องอีกเครื่องนึงซ่อมเลย เอา
เสร็จแล้วเหรอ
<laughs> อยู่นี่เอง
ดูใกล้ๆ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ช่วยกันปั่นจะได้เสร็จเร็วกว่าเดิม
มันวาร์ปด้วย
เอ้ยแม่งอยู่นี่
มันมาแล้ว
เอ้ย ลูก อ้ายไม้แตกทำไมไม้มันแตกอย่างนั้นล่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโอ้โหชิต หลังหัก
เน็ต
กูหลังหักหลังหักกูหลังหักแล้ว
ไปไหน เขาสตันตู้ได้นะเขาสตันตู้ได้นะ
อ้าว โดนแล้ว
เน็ตมานี่ เครื่องอยู่นี่ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่
ตู้ไหนมีเต็มตู้เลย
โอ้โหตู้เครื่องซ่อมเมื่อกี้เครื่องที่ซ่อมเสร็จเมื่อกี้
นี่แอบในตู้บ้าง
ไม่ทันแล้ว
อ้าวไม่ทัน
เอา
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไหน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 
อ๋อ ดิ้น 75% 75% โอ้โห
แทงไหมแทงไหม
มันไม่เห็น 75% วะ
ใต้ดินเหรอ
โอ้ยไม่ มันก็ไม่ได้ดินแรงขนาดนั้นนี่หว่า
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
มันแรงนะแต่ไม่แรง หรือหนีนี่ไม่ถึงหนีจากตะขอนี่หรือเปล่าวะ
เขาไม่รู้
มันยืนเฝ้ามันยืนเฝ้า
โอ้ยน่าเกลียดโพด
ไปปั่นเครื่องอื่นเลยก็ได้
เดี๋ยวเขาช่วยเพื่อนก่อน
แต่เครื่องใกล้เขาแม่งจะเสร็จแล้วอ่ะ หนี 75% ไม่ถึงเขาดิ้นหนีหรือเปล่าวะ
เขาไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว น่าจะหาเครื่องหนึ่งปั่นเครื่องนี้จะเสร็จแล้วอ่ะมันกระทืบแล้วอ่ะ
มันตีนอะไรเนี่ยเพื่อนแบบชี้พร้อมกันเลย
ต้องแบบให้คนหนึ่งจุกล่อเครื่องนี้ไปไกลๆเหรอถึงปั่นเครื่องนี้ได้
ไม่เห็นมันอยู่เลย
ดินแล้วนะ
ยายา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเออมา เอาไม่ตามเขา เน็ตวิ่งมาบ้านเล็กได้นะวิ่งมาบ้านเล็กได้นะตันตู้ได้นะ
เดี๋ยวนะ เชี่ยมันเห็นกูไป
วิ่งมาบ้านเล็กได้
อยากไป บ้านไหนวะบ้าน
บ้านเล็กอ่ะ กลางไร่เลย
ตอนนี้ปั่นเครื่องหนึ่งกลางไร่อ่ะประมาณ70อ่ะ
มีอะดรีนาลีนไหมอ่ะ
แล้วมันก็ไล่เขาละ โดนแล้วกู
ชาล้างโทเทม อยู่แถวรถเคนเหรอ
ใช่มันน่าจะคุมแถวเครื่องนั้นละ
เห็นแล้ว เน็ตมาบ้านเน็ตมาบ้านเล็กดิ
แล้วมันก็ไล่เขาอยู่อุ้ยอุ้ยติดติดติด
วิ่งมาบ้านเล็ก
ติด
เร็ว
โดนแล้วเนี่ยมันติดตามหลังมาเลย
ๆเอา ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะแขวนไหนเนี่ยใต้ดินมันเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
ไม่ใต้ดินวะ
โอ้ เอื้อ โดนแล้วกู
โอ้ตรงนี้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปปั่นเครื่องนึงให้เสร็จก่อนก็ได้
เพื่อนปั่นอยู่เนาะ อ๋อแทงให้แทงให้
มาอีกแล้วมันจะฆ่าเขาแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งไปมา
โอ้ตายละ ไปหาปั่นเครื่องเลย ไม่ต้อง ทำไมเพื่ออะไรเพื่ออะไร
โอ้ยกูว่าแต่มึงจะอุ้มอ่ะ
จะอุ้ม <laughs> อุ้มอะไร ไปเลยเออเนี่ย
โอเค เฮ้ยโทเทมไฟ
เอ้ยมันไม่มาไอ้นี่ว่ะมันมาไปแล้วมันไม่อุ้มเขาอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันไปประตูมันไปประตู
เฮ้ยไม่ช่วยเขาก็ได้นะครับ
ไม่มันไปหาเน็ตแล้ว
ไม่ เสียงมึง ฮ่าฮ่า อ่า
เน็ตตายแล้วใช่ปะ
ไปหนีเลยหนีเลย ฮ่า เอามันทิ้งอ่ะมันมีแขวนมันรอเอ้ามันโมลิ โคโกโร่เออ
เอ้ยแสดงว่าโทเทมไฟที่เขาใช้มันนี่นี่หว่า มัน
แตกเลยกู
ไม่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 มันตายแล้วมันตายแล้ว
เออ
ไม่ไม่
โอ้ยเหี้ยอยู่
ไอ้เหี้ยโดนมูลิก็จะละ เอากลับมา
เอาไปดูแล้ว
กลับมา
เออจุกมันตีนมันนะ อ้าว
เอาเอาเหี้ยอุตส่าห์จะกวนตีนแล้วกู แก จะฆ่าคน
อุ้ย หมาทิ้งก็เห่าเลย จีจีแบบ
<chuckles>